เอ๊ะพรรคก้าวไกลกับเพื่อไทยเขาเกลียดกันไหมในฐานะเรามองอยู่ข้างนอก
ผมว่าในส่วนกองเชียร์หรือกระทั่งสมาชิกพรรคบางส่วนมีนะผมว่าเอาถ้าพูดกันตรงๆนะ และไม่ต้องถามว่าใครเกลียดใครมากกว่าผมว่าบางทีอาจจะไม่ได้น้อยไปกว่ากันนะ แต่ว่าในส่วนนำหรือส่วนที่เป็นหลักของทั้งสองพรรค
ต่างฝ่ายต่างเกลียดกัน
ผมว่าเขาก็พยายามที่จะ ให้สติให้วิธีคิดนะ จริง
เช่น
เอาในพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาก็คนที่เป็นบทบาทนำอย่างเช่นคุณอุ๊งอิ๊งนะครับหรือว่าอีกหลายๆคนที่ผมเคยพบเคยสัมผัสทำงานด้วยเนี่ยเขาก็เห็นมิตินี้อยู่
อืม
ว่าอย่างไรก็ตามการสู้กันหรือแม้กระทั่งฟาดฟันกันทางการเมืองมันทำกันได้เต็มที่แต่ไม่ถึงขั้นสะบั้นไมตรีทำลายสัมพันธภาพเพราะอนาคตข้างหน้าเนี่ย
อืม
อะไรมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ในเวทีการเมืองแบบนี้
อืม
หันกลับไปที่ก้าวไกลชัดมากก็คือคุณธนาธรในระยะหลังๆที่ออกไปนั่งพูดคุยทุกเวทีเวทีเดียวกันที่ศูนย์เศรษฐกิจวันนั้นก็พูด
ใช่ อืม อืม
ว่าเพื่อไทยก้าวไกลเป็นมิตรกัน
อืม
และอาจจะต้องจับมือกันทำงานการเมืองในอนาคตข้างหน้า
อืม
ระยะใกล้ก็คือหลังการเลือกตั้งครั้งถัดไป
อืม
ผมคิดว่า แนวทางที่ถูกต้องน่าจะเป็นแนวทางนั้น ต่อให้จะมี
คือเห็นด้วย
ครับต่อให้จะมีการจับหรือไม่จับมือกันจริงก็ตาม
อืมอืมอืม
แต่ต้นทุนความคิดไม่ควรจะเป็นปฏิปักษ์หรือเป็นศัตรูกันอย่างสิ้นเชิง ผมว่าถ้าคิดแบบนั้น เอาเข้าจริงๆมันเดินไม่ง่ายทั้งสองพรรคนะครับ
อืม
และถ้าพูดไปถึงที่สุดที่จะเดินยากกว่าคือก้าวไกล
ทำไม
เอาด้วยความเคารพฮะถ้าหากว่ามีการเลือกตั้งคราวหน้า
อืม
แล้วในเวทีดีเบต มาเจอพี่ยุทธกับน้องไบรท์ก็จะถามว่า พรรคคุณจะจับมือหรือไม่จับมือกับพรรคไหนได้บ้าง
อืม
ถ้าถึงตรงนั้นนะ ผมว่าถ้าถึงตรงนั้นนะเพื่อไทยตอบง่ายกว่าแล้วนะครับ
มันต้องถามอยู่แล้ว ตอบว่า
เพราะเขาจับหมดแล้วนี่
จับใครก็ได้
ครับเพราะเวลานี้ก็จับกันครบทุกพรรคแล้ว ถูกไหมครับ
<laughs> ยกเว้นก้าวไกลซึ่งจับกันแป๊บเดียวแล้วปล่อย
ทีนี้ถ้าเกิดคำถาม ไปถึงก้าวไกลว่า
เออ
เพื่อไทยจับมือกับพรรครวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ เลือกตั้งคราวหน้าก้าวไกลจะจับกับเพื่อไทยได้หรือไม่นี่
อืม
ก้าวไกลจะตอบว่าไม่จับเลย ผมก็ว่ามันก็ด่วนตัดสินใจเกินไปหรือเปล่า
อืม
กับโจทย์ทางการเมืองที่ส่วนตัวผมนะครับผมเห็นว่า
อืม
อย่างไรก็ตามพรรคก้าวไกลควรคิดเป็นรัฐบาลให้ได้
อืม
คือผมไม่ได้บอกว่า เรื่องการเป็นรัฐบาลหรือไม่เป็นเรื่องใหญ่ที่สุดของพรรคก้าวไกลนะ
อืม
อันนี้เคารพในความเห็นของคนในพรรคเขา
ครับ
แต่ว่า เรามองการเมืองอ่ะถ้าเป็นพรรคการเมืองที่ได้คะแนนเสียงมากขนาดนี้
อืม
แล้วไม่พยายามเดินไปสู่การเป็น ผู้บริหารน่ะ
เป็นรัฐบาลอ่ะ
ใช่ครับแล้วมันจะยังไงกันต่อความเปลี่ยนแปลงที่คาดหวังมันจะเกิดขึ้นได้มากน้อยแค่ไหน
อืม อืม
หรือมันจะต้องใช้เวลาไปอีกเท่าไหร่
อืม
ที่จะเกิดความเปลี่ยนแปลงหรือเกิดความสำเร็จในทางนโยบายหลายๆเรื่องที่ประกาศไว้
แต่โดยสภาพของการเมือง
ครับ
เขาเป็นคู่แข่งโดยตรงเลย
ใช่
ถูกไหม
ครับ
ไม่มีใครชัดกว่าคู่นี้ พรรคอื่นเนี่ยไม่ใช่คู่ขัดแย้งแบบยุคนี้แบบก้าวไกลเพื่อไทยนะ
ใช้คำว่าคู่แข่งขันก็แล้วกันครับ
คู่แข่งขัน
ชัดมากและแหลมคมขึ้นเรื่อยๆ ครับ
เพราะถ้าเราพูดถึงพรรคลุงก็ไม่อยู่ในฐานะที่จะขึ้นมาแข่งแล้วโดยตรง
ผมไม่แน่ใจว่าถึงการเลือกตั้งคราวหน้าสองพรรคนั้นจะอยู่ในสภาพไหนจะเป็นพรรคอยู่หรือเปล่าหรือจะยังไงด้วยซ้ำ
เราไม่รู้นะ
ครับ
ก็อาจจะไปรวมตัวกันอาจจะเกิดความเปลี่ยนแปลงทางการเมือง
ครับ
อาจจะมาจากนิรโทษหรือเรื่องไหนอาจจะเกิดขึ้นมาก็ได้เราไม่รู้ถูกไหม
นั่นแหละฮะอันนี้ยังมองไม่ออก
แต่ณเวลานี้โดยสภาพพรรคหนึ่งเป็นรัฐบาลแกนนำอีกพรรคหนึ่งเป็นฝ่ายค้าน
ครับ
แล้วแนวทาง ก็ตอนนี้เขาจับคู่กันคู่นี้เนี่ยพรรคอื่นเนี่ยแทบเขาไม่เข้ามาอยู่ในสมการเลยนะที่เกิดเป็นข่าวทุกวันคุณก็เห็นใช่ไหม
ครับ
แล้วมันจะยังไงคุณธนาธรวันนั้นอยู่ในเวทีเดียวกันก็บอกว่า ยืนยัน พูดไปแล้วก็อาจจะทำให้คนที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยโกรธนะ แต่ต้องเป็นมิตรกัน แล้วก็ไล่เลียงในอดีต
ไม่ใช่คุณธนาธรเล่าผมด้วยว่าแม้แต่คนสนับสนุนพรรคก้าวไกลก็ต่อว่าแก
ด้วย
ด้วย ครับ
คุณในมุมของคุณเป็นยังไง มุมของคุณธนาธรที่บอกว่าต้องเป็นมิตรกัน แต่คนสนับสนุนที่บอกโอ้โหมิจฉาชีพมั้ง หรือไม่ใช่มิจฉาชีพแทงกันมิดด้ามมากกว่ามั้ง
ไม่รู้นะแต่ว่าผมเห็นด้วยกับคุณธนาธรในมุมนี้ ครับแล้วผมก็คิดว่าในพรรคเพื่อไทยก็มีคนจำนวนหนึ่งเห็นแบบนี้ แล้วผมก็อยากจะให้ใครก็ตามในสองพรรคที่เห็นแบบนี้ พยายามที่จะขยายวิธีคิดนี้ อย่างน้อยที่สุดก็ในส่วนกลไกหลักของพรรค
อืม
เอาให้นิ่งให้ได้
อืม
ต่อให้การเลือกตั้งคราวหน้าเนี่ยนะครับ มันอาจจะต้องเป็นคู่แข่งขันชนิดว่า1 ต่อ 1ก็ตามนะ ซึ่งถ้าเป็น1 ต่อ 1นะมันจับมือกันไม่ได้อยู่แล้ว
เขาเรียกว่าเป็นพรรคแกน ถูกไหม
ครับ
พรรคขั้ว
ใช่ครับ
มันจะเป็นขั้วเพื่อไทยกับก้าวไกล
ครับ
แนวโน้มนับจนถึงวันนี้นะ
แต่ผมไม่เชื่อว่าในระหว่างสองพรรคนี้ไม่มีอะไรที่ ไม่สามารถทำร่วมกันได้บ้างเลยเนี่ยผมไม่เชื่อ
วันนั้นคุณธนาธรบอกว่า ก็ต้องถามไปที่ก้าวไกล ถ้าจะไม่เป็นมิตรกับเพื่อไทยที่จะไม่จับกับเขา พรรคก้าวไกลทำได้ไหม ต้องชนะเลือกตั้งเกินครึ่ง
คือไอ้นี่แหละไอ้แบบเนี้ยพอผมพูดแล้วมันละเอียดอ่อนสำหรับผมนิดหน่อยไง
ทำไมอ่ะ
อ้าวเดี๋ยว
ว่าคุณเป็นคนกลาง
ที่จอดรถร้านเยี่ยมใต้มันแคบ รถทัวร์มันจอดเยอะๆไม่ได้
รถทัวร์เข้าลำบาก
ถ้าผมจะไปบอกว่าก้าวไกลจะทำยังไงเนี่ยผมไม่ควรพูดแบบนั้นแต่ผมเห็นว่าสิ่งที่คุณธนาธรยกตัวอย่างนั่นแหละ อันนั้นน่ะใกล้เคียงกับความเป็นจริงที่อาจจะเกิดขึ้นก็ได้ อย่างที่ผมพูดแต่กี้ไงเกิดว่าถ้าเขาถามวันนี้ว่า
คือถ้าคุณเป็นคนพูดว่าคุณต้องทำถึงครึ่งมันจะดูไปเหยียดหยามเขา
ถูกสิ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ธนาธรพูดเดี๋ยวไม่เป็นไร
ก็นั่นเป็นวาระที่คุณธนาธรแสดงออกได้ใช่ไหมครับ
คุณจะว่าไง
แต่ที่ผมยกตัวอย่างย้อนไปแต่กี้ไงครับว่า ถ้าเกิดเขาเลือกตั้งแล้วสมมุติว่าพรรคมันอยู่เท่านี้นะสมมุติว่าพลังประชารัฐก็อยู่รวมไทยสร้างชาติก็ยังอยู่หมดนะครับ
ภูมิใจไทยก็อยู่ประมาณเนี้ย
แล้วคราวหน้าเนี่ยพี่ยุทธถามว่าก้าวไกลจะไม่มีวันจับมือกับเพื่อไทยแน่นอนใช่ไหมเนี่ย ผมว่าเขาก็ตอบยากในวินาทีแบบนั้น เพราะว่า เกิดว่าเขาได้ไม่ถึงครึ่งขึ้นมาจริงๆล่ะและสมมุติยังเป็นพรรคอันดับหนึ่งอยู่แบบเนี้ยแต่มันไม่ถึงครึ่งอ่ะ มันก็ต้องมีพรรคร่วมรัฐบาล ถูกไหมครับ และผมยังขอแสดงความเห็นต่อไปว่าสมมุติว่าคราวหน้าพรรคใดพรรคหนึ่งเกินครึ่ง ก้าวไกลเกินครึ่งเพื่อไทยเกินครึ่งหรือพรรคไหนก็ตามเกินครึ่งนะครับ ผมว่าประเทศนี้ก็ต้องมีรัฐบาลผสมฮะ
คือมันไม่พอ
มันพอแต่มันอยู่ไม่ได้
ไม่มันไม่พอที่จะเป็นรัฐบาลที่มีเสถียรภาพ
ใช่ครับมันอยู่ไม่ได้ไทยรักไทย377จาก500นะครับ
อันนั้นเขาปฏิวัติ
แล้วคุณคิดว่าจะไม่มีอีกเลยครับพี่ยุทธ คิดว่ามันหมดแล้วฮะ เรื่องการปฏิวัติเนี่ย ผมว่าไม่อยากให้มันเกิดนะครับ แต่ว่าโดยกลไกอำนาจ โดยวิถีของอำนาจในประเทศนี้ ผมได้ข้อสรุปส่วนตัวว่า เขาไม่อยากเห็นพรรคการเมืองไหนหลุดเดี่ยว และถ้ามีการหลุดเดี่ยวจะเจอกับดักล้ำหน้า
จะโดน
โดนนะครับ
คือถ้าใครใหญ่ขึ้นมามากๆ
หลุดเดี่ยวแบบชนิดว่าโด่งขาดมาเลยเนี่ย อันนั้นเสียวแล้วครับชีวิตเสียวแล้ว
อันนี้ในมุมความเชื่อของคุณ
ต่อให้ นั่นเป็นความเชื่อส่วนตัวไงครับ
แต่ที่ผมถามสมมติเพื่อไทย หลังเลือกตั้ง ก็อยากจะจับกับพรรคที่เขาจับกรณีถูกไหมแทนที่จะจับกับก้าวไกล
ขึ้นอยู่กับสมการ ตัวเลขทางการเมืองในตอนนั้นอีกผมว่า
ไม่ขึ้นแล้ว
ไม่แน่ไม่แน่คุณสรยุทธ ขึ้นอยู่กับสมการและสภาพ
ถ้าอยู่เข้าวาระ4 ปีอย่างนี้คู่นี้จะฟัดกันถูกไหม
แน่นอน
ในทางการเมือง
ครับ
แล้วถึงเวลา หาเสียงเพื่อไทยจะในนามรัฐบาลกับพันธมิตร
เป็นไปได้
ก้าวไกลกับฝ่ายค้าน
ครับ
ซึ่งจริงๆก้าวไกลเขาเดี่ยว อันนี้แบบมองแบบการเมืองนะ
ครับ
ถูกไหมฮะ แล้วถึงเวลา ถ้าหลังเลือกตั้งถ้าเลือกได้เพื่อไทยก็ต้องเลือกพรรคเดิมดิพวกเดิม
ถ้ารัฐบาลอยู่4 ปีแล้วมีเนื้องานที่เอามาอธิบายเป็นความสำเร็จของรัฐบาลได้ โอกาสที่จะเกิดรัฐบาลขั้วคล้ายๆเดิม จะสูงกว่าเกิดรัฐบาลขั้วใหม่ คือระหว่างเพื่อไทยก้าวไกลจะสูงกว่า แต่ถ้ารัฐบาลอยู่ในสภาพที่ทำงานแล้วไม่ได้รับการยอมรับถูกวิพากษ์วิจารณ์สูงมากๆอันเนี้ย หลังการเลือกตั้งผมคิดว่าเขาคงจะมาดูตัวเลขกันละเอียดละ ว่าควรจะไปทางไหนต่อ
ซึ่งก็แปลว่ายังไม่แน่นอน
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
คือณตอนนี้4 ปีที่กำลังจะเป็นเนี่ย ผมว่ายังมองยากนะว่ารัฐบาลชุดนี้จะสำเร็จหรือล้มเหลวขนาดไหน ผมว่ามันต้องผ่านอย่างน้อยปีแรกไปก่อนนะถึงจะเห็นชัดแล้วว่า แต้มที่จะมีหลังจากพ้นวาระไม่ว่าจะอยู่ครบหรือไม่ก็ตาม จะเป็นบวกหรือเป็นลบ แต่อย่างที่ผมพูดมาตั้งแต่วันที่มาออกรายการครั้งล่าสุด ว่าเป็นงานยากมากๆสำหรับรัฐบาลนี้เพราะเทต้นทุนหมดหน้าตัก
อืม
ในการจัดตั้งรัฐบาลไปแล้ว
ใช่ ซึ่งตอนนี้เดิมพันสูง
สูงมากครับ
เรื่องเศรษฐกิจปากท้องถูกไหม
ใช่ครับ
ซึ่งก็ว่ากันไปนะแต่ว่าผมย้อนกลับไป คุณย้อนกลับไปตอนตั้งรัฐบาล
ครับ
ซึ่งมันบ่มเพาะความรู้สึกมันจนถึงตอนนี้ การเมืองนี่ตอนนี้กลายเป็นเรื่อง ผู้สนับสนุนทั้งสองฝ่ายฟาดฟันกันอย่างดุเดือดเลยตอนนี้ พรรคอื่นนี่ นิ่งๆเลย
ครับ
คุณเห็นใช่ไหม
เห็น
ถามตรงๆนะคือหลังจากเหตุการณ์ที่ฉีก MOU กันไป
ครับ
หมอชลน่านอดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทยตอนนั้นพูดในสภาคุณจำได้ไหม ที่บอก จริงๆเนี่ยตั้งรัฐบาลแข่งนะ ถ้าไม่ติดเงื่อนไขสวถึงจะเป็นพรรคอันดับสอง
ครับ
จำได้ไหม
ครับ
แปลว่าลึกๆตั้งแต่เลือกตั้งแล้วว่ามันมีเรื่องคาใจกันมา แล้วถึงเวลาจริงๆไม่อยากร่วมตั้งแต่ต้นหรอก
เอาที่ว่าคาใจผมใช้คำว่า หลายคนในพรรคเพื่อไทยอ่านสถานการณ์ว่าวันหนึ่งเนี่ยเพื่อไทยก้าวไกลจะต้องเป็นคู่แข่งขันหลัก
โดยเลี่ยงไม่ได้
ในเวทีการเมืองแน่ๆไม่ว่ามีความสัมพันธ์ส่วนตัวมีมิตรภาพส่วนตัวกันแค่ไหนก็ตาม
อืม อืม
หลายคนเราอ่านตรงกันแบบนั้น และถ้าจะดูเนี่ยการหาเสียงในคราวที่แล้วยิ่งช่วงท้ายๆเนี่ย
ครับ
การเบียดเสียดปะทะกันในทางการเมือง ชัดขึ้น แหลมคมและเข้มข้นขึ้นทุกที
ใช่
เวทีปิดท้ายของพรรคเพื่อไทยที่ เมืองทองธานี
คุณยังเสียใจเลยพูดช้าไปพรรคเพื่อไทยอ่ะ
ใช่ครับผมกับคุณจตุรนต์ เราก็คิดว่าถ้าเราแสดงท่าทีหรือพูดอะไรไปแบบนั้นก่อนหน้านี้
อืม อืม
สัก10 วัน 15 วันเนี่ย
อืม
มันอาจจะมีผลเปลี่ยนแปลงในทางดีขึ้นอีกบ้างหรือเปล่า
อืม
อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อผลมันออกมาว่าเพื่อไทยได้ที่2ก้าวไกลได้ที่1ผมจบตั้งแต่คืนนั้น
อืม
แพ้ก็คือแพ้
อืม
ชนะก็คือชนะ
อืมแต่เรามองการเมืองแบบวิเคราะห์ไง
ใช่ครับทีนี้ถ้าหากว่า จะไปถามว่าอยากจับมือกันหรือไม่
อืม
ตั้งแต่ต้นนะ ผมว่าในพรรคเพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ยมันมีคนสองกลุ่มอยู่ด้วยกันนะ ผมก็กล้าเชื่อว่าในพรรคก้าวไกลก็มีคนที่ไม่อยากจับมือกับเพื่อไทยตั้งแต่ต้นเหมือนกันนะครับ
มีเหรอ
ผมว่ามี จริงๆฮะ
อืม
เพราะว่าเขาอาจจะมองว่าเอา
หมายถึงตั้งแต่ต้นนะ
ใช่ครับ
ก่อนที่จะมาเกิดมิ้นช็อกอะไรยังไงนะ
ใช่ครับ ผมว่าก็มีครับความคิดนี้แต่ว่าอาจจะเป็นความคิดกระแสรอง
อ่า
ในพรรคเพื่อไทยนี่ก็มี
อืม
ก้อนความคิดนี้เนี่ยอาจจะโตกว่าก้อนความคิดแบบเดียวกันที่อยู่ในพรรคก้าวไกล
อ่า
แต่ คนที่ เชื่อว่ามันจะต้องจับมือกันได้ทำงานกันได้ ก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มีแล้วเราก็พยายามกันจริงๆ ผมตรงไปตรงมาแหละครับพยายามอย่างที่สุดที่ให้มันเกิดรัฐบาลแบบนี้ แต่ว่ามันไม่เกิด
มีบางคนบอกก้าวไกลเพื่อไทยการละคร ตอนนั้นรู้อยู่แล้วถึงเวลาทำไปอย่างนั้นแหละแล้วถึงเวลาก็จะถูกปฏิเสธก้าวไกลแล้วจะเป็นคิวของเพื่อไทยเป็นการเล่นละครคุณคิดยังไง
เอาว่าเพื่อไทยเนี่ยปฏิเสธข้อวิพากษ์วิจารณ์ใดๆไม่ได้เลยนะครับทันทีที่มีการข้ามขั้วแบบนี้ ให้เวลา ให้สิ่งที่ตัวเองกำลังจะทำในฐานะรัฐบาลเนี่ยช่วยมาอธิบายช่วยมาเยียวยาสิ่งที่เกิดขึ้น วันนี้ถ้าพรรคเพื่อไทยนะครับยังมานั่งอธิบายอยู่ว่า ความจำเป็นในการจัดขั้วแบบนั้นมี1 2 3 4 5เนี่ยอธิบายยังไงก็ไม่จบครับ ดังนั้น
ประเทศรอไม่ได้
เขาเทหมดหน้าตักไปแล้วพี่ยุทธเขาเทไปตั้งแต่วันนั้นวันที่22 สิงหาคมเนี่ยมันหมดแล้วตรงนั้นที่เหลือเนี่ยเขาจะมาทำเพิ่มสร้างเพิ่มได้มากน้อยแค่ไหนประชาชนจะตัดสินในการเลือกตั้งครั้งถัดไป และการถูกวิพากษ์วิจารณ์การถูกตั้งคำถามหรือกระทั่ง ถากถาง จากส่วนอื่นๆพรรคเพื่อไทยก็ต้องแบกรับครับ นี่เป็นต้นทุนที่ต้องจ่าย
คุณณัฐวุฒิพูดแต่วันนั้นแล้ว
ใช่ครับ
ว่าคุณต้องรับในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น
ใช่ครับ มันเป็นแบบนี้ฮะ แล้วผมเนี่ยอยู่กันมาทำงานกันมาสู้กันมาไม่ว่ากับบุคคลหรือกับองค์กรไหนก็ตามเนี่ย ผมไม่เคยกลัวที่จะแบกรับความเจ็บปวดร่วมกับเพื่อนมิตรกับพี่น้องนะครับ เพียงแต่ว่าที่ผมเดินถอยออกมาเพราะว่าผมได้ พูดจาออกไปอย่างชัดเจนและผมก็มีวิถีของผม ผมก็เลือกที่จะมาแบกรับในสิ่งที่ผมต้องเผชิญผมมาเสิร์ฟอาหารมาเช็ดโต๊ะมาเก็บแก้วเก็บจาน
อันนี้ทำจริงใช่ไหม
ทำจริงๆฮะไปแอบดูได้ทุกวันผมก็ทำของผมแบบนี้ คนก็มาถามผมว่าเอ้าเคยเป็นรัฐมนตรีเคยเป็นแกนนำเคยเป็นนักการเมืองโด่งดัง แล้วมาทำแบบนี้เนี่ยมันเป็นทุกข์มากไหม ผมบอกว่าผมไม่มีความเป็นทุกข์เลย ชีวิตผมเนี่ยเป็นเด็กบ้านนอกโตมาทำงานการเมืองแบบนี้ติดคุกติดตารางเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายแล้ววันหนึ่งจะต้องไปเช็ดโต๊ะเช็ดแก้วเช็ดเก้าอี้ ต่อไปข้างหน้าผมไม่มีอะไรต้องกลัวเลยพี่ยุทธผมทำอะไรก็ได้เป็นอะไรก็ได้ขอให้มันเป็นผมอะ
คุยกับอุ๊งอิ๊งบ้างไหม
คุยครับ
ในฐานะส่วนตัวใช่ไหม
ครับ
เราต้องคุยใช่ไหม
บ้างฮะแต่ว่าไม่ได้เยอะไม่ได้ว่าติดต่อกันบ่อยๆหรืออะไร
เข้าใจ
ครับผม
แต่ต้องรู้ความรู้สึกของคุณอุ๊งอิ๊งไหมคุณอุ๊งอิ๊งไม่เคยพูดนะว่ารู้สึกไงที่คนมักจะเอาประโยคที่ตอนหาเสียง ที่เมืองทองใช่ไหม
ครับ
ที่บอกอะไรนะน้องไบร์ทที่เสียงดังๆอ่ะ คนไทยอยู่ดีกินดี
ประเทศไทยมี
อันเนี้ย
มีเกียรติมีศักดิ์ศรี
ครับ
ไอ้เรื่องตบัดสัตว์อ่ะ คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยจะถูกไอ้ตรงนี้เนี่ยทิ่มตลอดเวลานะ
ที่ผมได้ยินจากปากเธอนะครับ เธอบอกว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นเนี่ยเธอก็พร้อมที่จะรับมันเพราะว่า มันคิดตรงกัน ว่าการจัดตั้งรัฐบาลแบบนี้ก็เป็นเรื่องที่พรรคเพื่อไทยต้องพร้อมเผชิญ ทุกอย่างอยู่แล้ว ครับเธอก็พูดอย่างนั้นครับ
ไม่ขวัญเสียเหรอ
ก็เท่าที่เห็นเนี่ยขนาดเจอพายุการวิจารณ์ขนาดนั้นก็ขึ้นมายืนอยู่แถวหน้าสุดของพรรคเพื่อไทยเป็นหัวหน้าพรรค ครับก็คงบอกความมุ่งมั่นของเธอได้พอสมควรซึ่งอันเนี้ย
เธอก็รู้ใช่ไหมว่าไอ้เวลาไปไหนมาอะไรประโยคนี้ไอ้เสียงนี่มันจะทิ่มอยู่ตลอดเวลานะ
ไม่รู้ก็แปลกแล้วครับก็ทราบแน่ๆล่ะแต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่าเมื่อเธอตัดสินใจฝ่าคำวิจารณ์เหล่านี้ขึ้นไปยืนอยู่หน้าสุดของพรรคเพื่อไทยก็เป็นเรื่องที่ประชาชนก็จะต้องพิจารณา ว่าจะให้คะแนนไหมหรือไม่ให้ ให้ไม่ให้คุณอุ๊งอิ๊งก็ต้องรับให้ได้อีก ครับ
ผมมองแบบให้ความเป็นธรรมกับพรรคเพื่อไทยนะอันนี้ไม่เข้าใครออกใคร จริงๆบรรยากาศอย่างนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นตอนหาเสียงแล้ว
ครับ
แต่มันไม่รุนแรงเท่านี้ และเพื่อไทยไม่ได้โต้เท่าไหร่
ครับ
ไอ้ที่ประเด็นทุกวันนี้ผมย้อนกลับไปนะ
ประเด็นทุกวันนี้หมายถึงประเด็นอะไร
ประเด็นระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทยทุกวันนี้เนี่ย
ครับ
ตอนนั้นเนี่ย มันเหมือนกับก้าวไกลเขารุกในทางการเมืองหาเสียง
ช่วงหาเสียงใช่ไหม
ถูกต้อง
ครับ
เรื่องอะไรก็แล้วแต่เพื่อไทยจะเหมือนถูกมองว่ามาทีหลัง
ครับ
นโยบายอะไรต่างๆเนี่ยนะ ปฏิรูปกองทัพเกณฑ์ทหาร1 2 3 4 5อะไรก็แล้วแต่ ในส่วนของเพื่อไทยมันเหมือนกับว่าถูกสถานการณ์กดดัน แม้กระทั่งที่คุณพิธาหาเสียงอะไรนะมีลุงไม่มีเรามีเราไม่มีลุง นักข่าวถามพรรคคุณทุกวัน จนกระทั่งคุณอุ๊งอิ๊งคุณเศรษฐามาพูดในช่วงท้ายๆถูกไหม
ครับ
รวมถึง ถ้าเลือกเพื่อไทยไปมันจะเปลี่ยนแปลงอะไรประเทศนี้ ต้องเลือกอันนี้ผมตรงไปตรงมาตอนหาเสียงเป็นอย่างนั้นนะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ครับ
มันก็เหมือนการเมืองตอนนี้นี่แหละ คือเพื่อไทยสุดท้าย ตอนที่หาเสียงสู้เขาก็สู้ไปในเกม
ครับ
แต่สุดท้ายพอมาเกิดรัฐบาลจริงๆเฮ้ย ต้องถอย ก็กลับเข้าสู่ระบบไหม
ครับคืออย่างนี้เอา
นึกออกเข้าใจที่ผมถามใช่ไหม
ครับเข้าใจเอาอย่างนี้ก่อนฮะไอตอนหาเสียงเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่า ผมเป็นคนหนึ่งที่ดูประเด็นบนเวทีหาเสียง
ปราศัยอ่ะ
ของผู้ปราศัยแต่ละคน ผมพูดอยู่เสมอว่าอย่าไปโต้เขา เราก็ไปของเราเรื่องนโยบายเรื่อง การแก้ปัญหาให้กับประชาชน ในมิติทางการเมืองก็ยืนยันหลักการที่ถูกต้องเราไปแบบนี้ จนในช่วงท้ายๆของการหาเสียงแหละ เราก็พบว่าเวทีดีเบตเนี่ยก็เป็นเวทีที่พรรคเพื่อไทยเก็บคะแนนมาได้น้อยในแง่กระแสความนิยม แต่ว่าความเป็นพรรคใหญ่ และอยู่กับความสำเร็จเดิมมายาวนาน หลายคนก็มีความเชื่อว่าก็ออกไปปราศัยทำอย่างที่เราเคยทำมาทุกสมัยนี่แหละ
ประมาท
ไม่ใช่ประมาทแต่เชื่ออย่างเดิม ยังไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นในสังคมออนไลน์ไม่เห็นการ
ดีเบต
ใช้โซเชียลมีเดีย
ยุคนี้ไม่เหมือนกับยุคก่อน
ไม่เหมือน ชัดเลยว่าเวทีดีเบตก็ทำคะแนนนิยมให้กับพรรคการเมืองหรือนักการเมือง ได้มากอย่างมีนัยสำคัญ พอเราเริ่มเห็นแบบนี้ก็เริ่มมีความคิดว่า ก็จะถอนแม่ทัพนายกองจากเวทีปราศัย ไปขึ้นเวทีดีเบตบ้าง แต่มันกลับตัวไม่ทันนะ
อืม
เพราะว่าการวางตารางปราศัยใหญ่ในภูมิภาคมันไปถึงวันเลือกตั้งแล้วครับ
อืม
ผู้สมัครสสอะไรที่เขาไปเตรียมการนัดคนประชาสัมพันธ์รถแห่อะไรไปไว้เนี่ย
อืม
เขาก็บอกว่าเขาก็เสียหายเหมือนกัน
อืม
ก็ไปไม่ได้ หลายๆคนบนเวทีปราศัยแม้กระทั่งผมได้ขึ้นดีเบตไอ้แบบที่ ขึ้นมาพูดที่ไมค์กันเนี่ยนะครั้งเดียว
อืม
เวทีของมติชนที่สยามพารากอน ด้วยวัดเงื่อนไขเวลาเนี่ยมันขยับไม่ได้
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าจะมองว่าเพื่อไทยไม่ค่อยได้ อธิบายความหรือไม่ค่อยได้ตอบโต้ในช่วงหาเสียงเนี่ย นี่ผมว่ามีความจริงอยู่
แต่ตั้งใจไม่โต้ด้วยป่ะหรือว่า
ใช่ครับใช่ครับ อย่างน้อยก็ผมกับทีมที่ผมทำงานอยู่เนี่ยผมบอกไปอย่างนั้นตลอด
เพราะมาเห็นที่ Impact วันสุดท้ายอ่ะ
ใช่ครับ
ถึงถ้าในทางการเมืองเรียกว่าซัดกลับ
ครับ
เป็นต้นว่าถ้าปฏิวัติก้าวไกลคุณวิธาบอกก้าวไกลจะลงออกมายืนหน้าสภา วันนั้นเนี่ยเป็นครั้งแรกที่คุณจตุรนต์บอกว่า ไม่ได้มาหรอกเพราะโดนเอาปืนจ่อหัวแล้ว อย่าโลกสวย
ใช่
แล้วก็ตอบโต้ในหลายๆประเด็นถูกไหม
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ ครับนั่นแหละฮะก็คือ เราเพิ่งมาทำอะไรแบบนั้นเนี่ยในช่วงไม่ถึง10 วันหลัง นะครับ
เออ
แล้วก็มันช้าไป
เออ
นะครับ
อืม
ก็เข้าใจได้ นี่ก็เป็นการเรียนรู้ทางการเมือง
อืม
นี่ก็เป็นสิ่งที่เป็นประสบการณ์ที่พรรคการเมืองที่ถูกมองว่าชนะมาตลอด
อืม
ก็ต้องเจอกับมัน
อืม
นะครับ
อืม
ส่วนที่พี่ยุทธถามตะกี้ว่าอ้าวแล้วเดี๋ยวนี้การฟาดฟันอะไรกันมันยังคงอยู่
ไม่คือผมก็บอกว่าเพื่อไทยถูกกดดันณเวลานั้นจากเกมการเมืองหาเสียงของก้าวไกล
ใช่ครับ
ทำให้ต้องประกาศจุดยืนหลายเรื่อง
ครับ
จริงๆไม่ได้คิดอย่างนั้นหรอก แต่เพราะการแข่งขันต้องประกาศไปแล้วสุดท้ายมันก็ทำไม่ได้มาเป็นรัฐบาลก็ต้องประนีประนอม
ใช่ครับ
ผมก็มาถามอย่างนั้น
โดยข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ
อืม
คือการตั้งขั้วรัฐบาลแบบนี้ มันอธิบายเลยว่า ทั้งสองฝ่ายคือเพื่อไทยซึ่งเคยยืนอยู่ขั้วหนึ่ง
อืม
กับ 3-4 พรรคที่ยืนอีกขั้วนึงนะ
อืมรัฐบาลเก่าอ่ะ
คงไม่ได้อะไรทั้งหมด แล้วความเปลี่ยนแปลงไอ้แบบที่ต้องการเห็นชัดๆผมว่าเกิดยากมาก หรือการรักษากลไก แบบเดิมอย่างที่รัฐบาลชุดที่แล้วต้องการเนี่ย
อืม
ก็คงทำไม่ได้ มันคงจะมีความพยายามในการจัดดุลอำนาจกันใหม่
อืม
เพื่อให้เกิดรูปธรรมบางอย่าง
อืม
ที่ทำให้รัฐบาลนี้
ไปได้
ยังเดินต่อไปได้ ดังนั้น
ประนีประนอมอ่ะ
กับครับแน่นอนอยู่แล้วตั้งขั้วรัฐบาลไอ้แบบที่เห็นอยู่เนี่ยมันจะหักล้างข้างใดข้างหนึ่งมันไม่เกิดนะครับ
ไม่แต่ตอนนั้นที่หาเสียงไปที่ถูกกดดันให้ต้องหาเสียงแบบนั้นนี่คิดจะทำจริงๆหรือคิดหาเสียงไปก่อน
คือตอนนั้นเนี่ยผมพูดด้วยความสัตย์จริงนะ เวลาผมนั่งอยู่ในวงประชุมเขาคิดอย่างนั้นจริงๆพี่ยุทธคือถ้าผมมีความรู้สึกว่า ไม่ได้คิดอย่างนั้นกันจริงๆเนี่ย หรือ ผมเดินหาเสียงไปตลอดเวลา3 เดือน4 เดือนโดยที่มีคนบอกผมว่า เฮ้ยคุยไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆจับมือกับพลังประชารัฐกับอะไรอย่างเงี้ยผมไปไม่ไหวครับ ผมขึ้นเวทีด้วยไม่ไหว
อ๋อคือตอนนั้นก็คิดว่ายังจะชนะอยู่
ใช่ครับ
เพื่อไทย
ครับ
แ
คือเราคิดว่าเราจะเกินครึ่ง
ล้วจะจับกับก้าวไกลด้วย
และถ้าเรา ใช่ครับเราแลนสไลด์
จริงเหรอ
ใช่ด้วยความสัตย์จริงเป็นอย่างนั้นฮะ
ถ้าเพื่อไทยได้ที่หนึ่งก้าวไกลได้ที่สองสมมติตัวเลขสลับกัน
ครับ ถ้าไม่เกินครึ่งลำบากอีกเพราะว่าสว
มันโดยเงื่อนไขสวเนี่ย
ใช่ครับ
สมมติว่าวันเลือกตั้ง14 พฤษภาคมกลับกันเพื่อไทย150ก้าวไกล140คุณตั้งรัฐบาลแบบไหน คุณคิดว่าเพื่อไทยตั้งแบบไหน
ผมว่าจะออกแบบนี้ออกแบบที่มันเป็น
แบบทุกวันนี้เหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับ คือถึงที่สุดเนี่ยมันตั้งไม่ได้ไงพี่ยุทธ
อ๋อแม้กระทั่งเพื่อไทยกับก้าวไกลก็ยังตั้งไม่ได้อยู่ดี
ใช่ ก็มันยังขาดสวมันไม่ถึง376ไงครับไม่ถึง376ดังนั้นพูดกันตรงๆต่อ
สว มันก็จะเกิดสูตรรัฐบาลแบบนี้
ใช่ครับ โดยที่นะ ไม่ได้เป็นเรื่องตั้งใจมาก่อนนะ แต่ว่าพอเราเห็นวันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยครับ ว่า ถ้าเพื่อไทยหรือก้าวไกลไม่มีใครเกินครึ่งเนี่ย มันออกแบบนี้แน่นอน ออกแบบที่กำลังเป็นอยู่เนี่ยครับ
ก็คือรัฐบาลชุดนี้
ครับ
เป็นอย่างอื่นไม่ได้เลย
ครับ
ไม่ว่าเพื่อไทยจะเป็นแกนนำก็เกิดไม่ได้ถ้ามีก้าวไกลอยู่ตั้งแต่แรกเลย
ถ้าเพื่อไทยไม่เกินครึ่ง ครับ เกิดไม่ได้ มันไม่ถึงครับ ก็ผมไปนั่งคุยกับสว
คุณธนาธรเวทีนั้นบอกว่า
ครับ
เพื่อไทยไม่ให้โอกาสเลยนะ
อืมไม่ลองไม่ลองเลย
คือ พอ เปลี่ยนจากก้าวไกลขึ้นไปเป็นเพื่อไทยเป็นแกนนำใช่ไหมธนาธรว่าไงน้องไบร์ท
ค่ะ คือคุณธนาธรบอกว่าคือแย้งกับคุณณัฐวุฒิที่คุณณัฐวุฒิบอกว่ามันได้ทางนี้ทางเดียวใช่ไหมคะที่จะต้องเหมือนพลิกขั้วไปจับกับอีกทางหนึ่งคุณธนาธรก็เลยบอกว่ายังไม่ได้ลองเลยหมายถึงเพื่อไทยยังไม่ได้ลองมาจับกับทางก้าวไกลดูเลย
ครับ ครับ
เสนอไปสิถ้าไม่ได้ก็เสนอไปอีกเสนอไปอีก
เศรษฐา 1เศรษฐา2เศรษฐา3เศรษฐา4
เหตุการณ์นั้นนะเพื่อไทยก็ไม่กล้าลองเพราะพิธาหนึ่งแล้วมันไม่มีพิธาสอง คือเสนอโหวตคุณพิธาเป็นนายก
ค่ะ
พอเสนอโหวตคุณพิธาเป็นนายกเสนอรอบสองไม่ได้แล้วนะครับ
ค่ะ
มันไปเกิดเสียงเกิดมติเกิดอะไรในสภา
มติสภา
ค่ะ
มันเสนอต่อไม่ได้
เสนอซ้ำไม่ได้
ใช่ครับทีนี้ ถ้าเสนอคุณเศรษฐาไปครั้งหนึ่งโดยคิดว่าเศรษฐาสองเศรษฐาสามเนี่ยเกิดว่าเสนอเศรษฐาไปครั้งหนึ่งไม่ผ่าน แล้วมีนักร้องมีนักกฎหมายมีองค์กรโน่นนั่นนี่ก็ตามเนี่ยนะครับยื่นมาบอกว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยไปต่อไม่ได้เศรษฐาโหวตอีกทีไม่ได้เนี่ย เพื่อไทยก็เจอสถานการณ์ยากลำบากมากขึ้นเหมือนกัน
มีอีกสองคน
อาจารย์ชัยเกษมณวันนั้นเนี่ยก็อยู่ในสถานการณ์ที่ สุขภาพท่าน
ไม่พร้อม
ไม่พร้อม ในขณะที่ตัวคุณอุ๊งอิ๊งแม้ว่าคนในพรรคเชื่อว่ามีความพร้อม แต่ว่าคุณเศรษฐาเป็นตัวเลือกตั้งแต่ต้นนะครับที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีจริงๆ
คือมุ่งมั่นจะเอาเศรษฐา
ใช่ครับ
ไม่คิดว่าจะให้เศรษฐาไม่ได้
ครับ
ก็เลยไม่เสี่ยง
ครับ
ก็มาบอกงั้นถูกไหม
ครับเพราะตอนนั้นคุยกันแบบนั้นจริงๆ กลัวว่าโหวตเศรษฐาไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วเกิดเศรษฐาไม่ผ่าน ก็จะเจอสถานการณ์แบบที่คุณพิธาเจอ นะครับในทาง กลับกันเนี่ยถ้าย้อนไปเนี่ยตอนโหวตครั้งแรก เวลานั้นเนี่ย พรรคก้าวไกลยืนยันว่ารวมเสียงสวได้แล้ว มีความมั่นใจว่าตั้งรัฐบาลได้แน่ๆผมเองเนี่ยผมไปเจรจากับสวบางคนที่ผมพอคุยได้เนี่ย เขาก็รับนะครับเวลานั้นอ่ะ เพื่อไทยก็ให้ทุกคะแนนนะครับโหวตคุณพิธา
ค่ะ
ถูกไหมครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยปรากฏว่าสวจำนวนมากเขาไม่โหวตเขาไม่เข้าที่ประชุม อย่างเงี้ยครับ
มันก็พูดเรื่องเก่าอะนะแต่จำเป็นต้องพูด
ใช่ครับ คือผมมานั่งพูดเนี่ย ผมก็จะถูกมองว่าเอ้ามาอธิบายแทนเพื่อไทยอยู่อย่างไร แต่ว่า ผมยืนยันว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยณวินาทีที่ผมทำงานอยู่ในพรรคเพื่อไทยผมเห็นแบบนี้รับรู้แบบนี้ จะเชื่อหรือไม่เชื่อ จะเห็นว่าเป็นความจริงหรือไม่เป็นวิจารณญาณโดยชอบ ของประชาชน
ที่จอดรถมีไหม
มี <laughs> แต่มันไม่พอสำหรับคณะทัวร์ <laughs> พอสำหรับลูกค้าไปกินข้าว